คำถามที่พบบ่อยมากที่สุดสำหรับหมอกระดูกนะครับนั่นก็คือการกินยาแก้ปวดอ่ะมีผลต่อไตจริงไหมทำให้กระเพาะทะลุหรือเปล่าทำให้หัวใจขาดเลือดไหมหรือยามจะไปตีกับยากลุ่มอื่นมากไหมนะครับลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วคุณจะสามารถเอาไปคุยกับคนอื่นได้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้เราจะมาลงทุนกันด้านของความรู้นั่นก็คือความรู้ของยาแก้ปวดนะครับผมซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากเภสัชกรด้วยที่จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องยานะครับ
สวัสดีค่ะ ออนนะคะ เป็นเภสัชค่ะ
ครับผมวันนี้เราคุยกันเรื่องยาแก้ปวดออนเพราะพอดีมีทางบ้านถามกันมาเยอะเลยว่ากินยาแก้ปวดยังไงให้ปลอดภัยหรือแม้กระทั่งคนไข้ของเราเองเนี่ยเวลาเจอที่ห้องตรวจอะไม่ยอมกินยาเออเพราะว่าเขากลัวว่าไตจะพังอะไรเงี้ยครับเขาไปฟังคนนู้นคนนี้มาประสบการณ์ออนเจอบ้างไหมคนแบบนี้
ก็เจอบ้างนะคะที่ร้านยาเนาะก็อาจจะมีคนไข้ที่กังวลว่าแบบมันจะไปกัดกระเพาะไหมมันจะมีผลต่อไตไหมหรือว่ามันจะมีผลต่อยาที่เขากินอยู่ไหม
ถ้าสมมติคนทั่วไปอยากรู้ว่ากินยาแก้ปวดอย่างไรให้ปลอดภัยเนี่ยอย่างแรกเขาน่าจะต้องรู้จักยาแก้ปวดก่อนใช่ไหมซึ่งยาแก้ปวดมันมีหลายกลุ่มมากๆเลย
ถูกต้อง อืม
และยาแก้ปวดกลุ่มไหนอะที่ทำให้ไตพังหรือว่าทำให้กระเพาะทะลุอะ
อ่ายาแก้ปวดที่อาจจะส่งผลต่อไตกระเพาะได้นะคะก็คือยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs นั่นเองกลุ่ม NSAIDs เนี่ยถ้าพูดชื่อเป็นภาษาไทยก็คือเป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ค่ะ
คือปกติอาการปวดของเราอะส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการอักเสบซึ่งยาแก้อักเสบมันก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่า NSAIDs เนี่ยแหละครับฟังดูมาอาจจะวิชาการเนาะแต่ว่าผมเนี่ยจะเรียกว่ายาวิเศษเวลาให้คนไข้ไปปุ๊บเนี่ยคนไข้มักจะหายเลย <laughs> คือมันแก้ปวดได้ดีมากๆนะครับใครจำ NSAIDs ไม่ได้ก็ลองจำยาวิเศษของผมไปก็ได้นะครับผมและไอยาวิเศษของเราเนี่ยมันมีอันตรายไหม
มันก็สามารถมีอันตรายได้ค่ะ ถ้าพิจารณาจากโรคร่วมของคนไข้ อายุของคนไข้ ยาที่คนไข้กินอยู่ เพราะว่ายากลุ่ม NSAIDs เนี่ยมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ค่อนข้างมีความสำคัญต่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย เอนไซม์นั้นเรียกว่า COX ค่ะ ซึ่ง COX เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของไต การไปยับยั้ง COX นะคะ มันจะทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตเนี่ยมันหดตัว พอหดตัวเนี่ยน้ำที่ไปที่ไตก็จะลดลงค่ะ จะทำให้เกิดการคั่งของน้ำและโซเดียมได้ ผลที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือหัวใจจะทำงานหนักมากขึ้น แล้วก็ความดันโลหิตจะสูงขึ้นได้ค่ะ
ฉบับเต็มนะครับฉบับย่อก็คือมันมีผลต่อเลือดที่ไตถ้ากินยาตัวนี้เยอะๆเนี่ยโอเคแก้ปวดจริงแต่ว่าเลือดก็ไปเลี้ยงไตลดลงด้วยก็มีโอกาสไตวายไตพังเนาะแล้วก็มีโอกาสทำให้หัวใจขาดเลือดได้นะครับคือระวังนะครับแต่ไม่ใช่ระแวงนะครับคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเรามีปุ๊บแล้วมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมยังมีข้อบ่งชี้ที่จะใช้ได้และมีวิธีการใช้ที่
อืม
ปลอดภัยมากกว่า เพราะมันก็คงไม่ดีถ้าสมมติว่าเราไม่กล้าใช้เลย แล้วก็ต้องทุกข์ทรมานกับอาการปวดเนาะซึ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา มันอาจจะทำให้เรามีความวิตกกังวล กลายเป็นโรคเครียดได้จากอาการปวดนะครับ ซึ่งยา NSAIDs ที่คนรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างอะออน
ก็ยา NSAIDs จะมีหลายตัวเลยที่เรามักจะได้ยินก็คือ Ibruprofen Diclofenac อ่า Naproxen celecoxib etoricoxib
อ่าครับผมอันนี้ก็คือชื่อกลุ่มยารวมๆเวลาเราไปคุยกับร้านยาเนาะก็ใช้กลุ่มนี้นะครับผมอ่ะวันนี้แหละเราจะมาเน้นเลยว่ากินยากลุ่ม NSAIDs หรือยาวิเศษของผมอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับอ่ะไหนขอแนะนำข้อแรกดิควรทำยังไง
ข้อแรกเลยนะคะก็คือควรจะมีการสั่งจ่ายยาจากแพทย์หรือว่าเภสัชกรค่ะเพราะว่าแพทย์กับเภสัชเนี่ยก็จะมีการพิจารณาโรคร่วมปัจจัยเสี่ยงของคนไข้ก่อนที่จะจ่ายยาอยู่แล้วซึ่งจะพิจารณาว่ามันจะเหมาะสมกับคนไข้ท่านนี้ไหมถ้าคนไข้เป็นโรคไตอาจจะต้องมีการพิจารณายากลุ่มอื่นๆที่ไม่ส่งผลต่อไตมากนัก
ใช่ครับซึ่งในยากลุ่มนี้เองเนี่ยมันจะมีอยู่สองรุ่นครับมันก็จะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับพูดง่ายๆก็คือรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงในการกัดกระเพาะค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามันไปลดไอ้พวกเคลือบเมือกกระเพาะอะครับมันก็จะทำให้มีโอกาสกระเพาะเป็นแผลเลือดออกในกระเพาะหรือว่ากระเพาะทะลุได้ใช่ไหมแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยโอเคเขารู้ละเขาปรับเขาก็จะทำให้มันไม่กัดกระเพาะละแต่ว่ามันก็จะมีผลตามมาแทนก็คืออาจจะมีผลต่อหัวใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะบางตัวยานะครับผมซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือมาบอกกันได้แหละเราจะได้วางแผนไปด้วยกันนะครับแล้วอย่างที่สองล่ะยังไงดี
ค่ะ ค่ะก็ต้องใช้ในระยะเวลาที่เหมาะสมและจำกัดนะคะก็งานวิจัยส่วนใหญ่จะแนะนำจะเป็น เจ็ดถึงสิบ วันค่ะไม่ควรเกิน
อย่างส่วนตัวผมก็มักจะแนะนำคนไข้ว่าเก็บไว้เป็นยาท่าไม้ตายนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาเราปวดเยอะๆเราค่อยใช้นะครับถ้าเราปวดไม่มากอาจจะหันไปใช้ยากลุ่มอื่นเนาะอย่างเช่นยาพาราเซตามอลยาคลายกล้ามเนื้อหรือยาในกลุ่มอนุพันธ์ของฝิ่นอ่อนๆนะครับเพื่อลดผลข้างเคียงของยาแต่ละกลุ่มนะครับทำให้เราใช้ยาอย่างเหมาะสมอะไรเงี้ยเนาะและอย่างต่อมาล่ะครับผม
อาอาจจะพิจารณาในการใช้ยารูปแบบอื่นๆค่ะอย่างเช่นยา NSAIDs แบบทาก็มีนะคะอันนี้ก็ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะอาจจะไม่ได้แบบยับยั้งการปวดได้มากเท่ากับกลุ่มแบบที่กินแต่ก็เป็นทางเลือกได้ในคนไข้ที่มีข้อจำกัดในการใช้ยา
อืม อืมใช่ครับเพราะว่าอย่างงานวิจัยเขาก็บอกว่าถ้าคนที่มีอาการปวดไม่มากปวดปานกลางเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้พอๆกับยากินเลยซึ่งมันก็จะช่วยลดผลข้างเคียงของยากินด้วยใช่ไหมแล้วก็ลดผลข้างเคียงของโรคตับโรคไตโรคหัวใจด้วยครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำแล้วกันเนาะในฐานะแพทย์ก็คือต้องหาสาเหตุของอาการปวดนะครับผมเพราะว่าอาการปวดส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุ และเราก็ควรจะไปแก้ที่สาเหตุนั้นด้วย การกินยาแก้ปวดเป็นเพียงแค่การบรรเทาอาการ แต่ไม่ได้แก้ที่สาเหตุนะครับ อย่างเช่นบางคนปวดกล้ามเนื้อพอใช้กล้ามเนื้อเยอะเนี่ยเรากินยาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยโอเคมันหายจริง แต่ว่าถ้าเรากลับไปทำเหมือนเดิมสาเหตุเหมือนเดิมเราก็จะปวดใหม่นะครับ หรือคนที่เป็นโรคปวดหลังกระดูกทับเส้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเกิดจากการที่เรากล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรง ถ้าเราไม่ไปออกกำลังกายไม่ไปเอ็กซ์ไซส์ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยอาการปวดหลังเนี่ยก็อาจจะไม่หายนะครับผมอันนี้ก็คือข้อแนะนำนะครับ โดยสรุปเลยเนี่ยการกินยาแก้ปวดอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ อันแรกก็คือควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์และเภสัชกร โดยผู้ป่วยเองอาจจะต้องมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีโรคอะไร มีปัญหาสุขภาพอะไรด้วยนะครับ อันที่สองก็คือการใช้ยากลุ่มยาแก้อักเสบหรือยา NSAIDs เนี่ยควรใช้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันต่อเนื่องกันเนาะ หรือว่าเก็บไว้เป็นท่าไม่ตายก็ได้สำหรับผมอะอันที่สามก็คือใช้ร่วมกับยากลุ่มอื่นๆ เพื่อลดผลข้างเคียง ซึ่งส่วนนี้มันก็จะมียาอีกมากมายเลยเนาะที่เราจะเอามาใช้ได้ และก็สามารถใช้เป็นยาทาแทนยากินก็ได้นะ ในบางกรณีที่ปวดไม่มากนะครับ ข้อสุดท้ายเลยก็คือแก้สาเหตุ ทุกการปวดมักมีสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะไปให้การแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อจะเป็นการแก้ปวดระยะยาวได้ดีนะครับผม โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้การลงทุนด้านสุขภาพ มีใครได้กำไรอะไรกันบ้างไหมครับ หวังว่าความรู้นี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยเก็บเอาไปใช้ได้ในระยะยาวนะครับ เอาไว้ใช้เอาไว้บอกต่อ เอาไว้คุยกับคนอื่น ให้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณออนมากนะครับ ที่เป็นเภสัชมาแนะนำในด้านการมุมมองการใช้ยาเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไร อยากถามอะไร หรืออยากจะบอก อยากจะแชร์อะไรเนี่ย สามารถพิมพ์มาได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าอยากลงทุนสุขภาพด้านไหน เดี๋ยวรอติดตามนะครับ แล้วเราจะสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะครับ ชาว Dedoc ทุกคน บ๊ายบาย